สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับกาชากันอีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้นี่เราไม่ได้จะมาลุ้นตัวละคร SSR นะครับ เรามาลุ้นแค่ SR พอนะมันก็คือตัวนี้นะ นี่นะครับตัวนี้นะที่เราจะมาสุ่มกันนะครับ สว่านซามูไรนะครับ หรือบูชิริวก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะ แต่ว่าทางตัวเกมเขาแปลว่าสว่านซามูไรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตู้ตัวแดงนะ นี่นะครับ SR บูชิริวนะครับหรือสว่านซามูไรนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกเลย แล้วก็ตู้ตัวเหลืองนะครับ ก็มีเหมือนกัน นี่ไงนะครับก็สำหรับวันนี้นะ ผมจะมาสุ่มตู้ตัวเหลืองนะ เพราะว่าตัวเหลืองผมเยอะเหลือเกิน มีตั้ง916ใบนะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าจะออกแหละนะ10 ครั้งแรกลุยเลยครับ ขอกดข้ามแล้วกันนะ ตอนมันต่อยเพราะว่าน่าจะนานอยู่อะครั้งแรกออกเลยปะเนี่ย10 ครั้งแรกฟูบุกิต่อครับ ไป มาต่อยทำให้มันเสียเวลาวะนะกดข้ามครับ อันนี้เกลือแดก <laughs> โอเค กดข้ามกดข้าม กดข้ามมันเร็วกว่าไม่มาว่ะกอริลล่าไซบอก ข้ามไปยังไม่มาครับ2 ตัวโอ้โหเดี๋ยวรอบนี้ผมขอลองต่อยดูก่อนนะอ่ะจิ้มอย่างเดียวพอแล้วมาลุ้นเศษอุกกาบาตมันน่าจะมาอีกเลยเนาะสีม่วงเฮ้ยสีม่วงไม่มาเลยว่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยอันนี้เกลือนะครับโอ้โหคือกดต่อยกดข้ามค่าเท่ากันครับเกลือเหมือนกันข้ามเหมือนกันโอ้โหไอปีศาจใต้ดินมาเยอะมากรอบก่อนนู้นก็มาขอตัวใหม่ได้ไหมบูชิริวมาตัวใหม่สว่านซามูไรไม่มาบูชิริวบูชิริวจงมาสว่านซามูไรจงออกนะครับ มันก็ตัวเดียวกันก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มาไม่มาสักทีละ อุ้ยเกลือแดกครับอันนี้ มา ต้องออกแล้วเดี๋ยวขอกดหมัดหน่อย จะมาไหม ปึ๊บ สีม่วงมันต้องมาอยู่แล้วล่ะ น่าจะได้นะครับพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริงโอ้โหไม่ใช่ว่ะ
我々は数が増えすぎた。
เราก็พูดแบบ กะให้มันมาเลยไม่มานะครับโอเค ก็คือถ้าเรากดข้ามอ่ะมันจะไม่มี คำพูดโผล่ขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเรากดต่อยเนี่ยมันจะมีคำพูดเนาะ โอเค ผมเข้าใจละ เฮ้ยอันนี้ SSR ว่ะ อะไรวะตัวอะไรวะ เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการมันซะฉันรู้สึกดีมากๆเฮ้ย เมซากาดออกว่ะทุกคน <laughs> เมซากาดออกเฉยเลย นะครับ คือมันเป็นตัวที่ได้ยากนะเว้ย ไอ้เจ้าเมลซากาดเนี่ย เพราะว่ามันไม่สามารถลุ้นจาก ตู้อื่นได้ไง คือมันต้องลุ้นจากตู้ตัวเหลืองอย่างเดียวนะครับแล้วก็เรทแค่ 0.5 เอง ออกเฉยแต่ผมมีแล้วไง ก็เลยไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ มาต่อยไปก็ได้นะ ต่อยไปก็ได้ บูชิริวอะมาหน่อยเถอะ พวกที่อยากจะมีรูโหว่บนตัว กล้าก็เข้ามาได้เลย โอ้โหสติงเกอร์ ไอหน่อไม้ครับ ยังไม่มาว่ะ บูชิริว ข้ามครับข้าม โอ้โห มานั่งเปิดนะครับ กดข้ามครับเอ้ย ไม่ใช่ว่ะ เห็นมันขึ้นเหมือนแบบจะมีโหลดเมื่อกี้นึกว่าจะได้ตัวใหม่ซะแล้ว สงสัยเป็นที่เน็ต ไม่น่าจะเกี่ยวกัน ไป ไอ้บูชิริวมาหน่อย มา บอลทอง ทำไมมันออกยากซะเหลือเกินเนี่ยฮะ ไป มาไหม ไม่ผุดเลย กดข้ามครับ ยุง อะโธ่ ไปไปไป ออกยากออกเย็นเนาะ ข้ามครับ มา โอ้โห โจเซ่ร่างคน อีไออัง มาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย ตัวใหม่เร็วๆ <laughs> ตัวใหม่ อยู่ไหนฟะ ตัวใหม่ไม่ออกเลย อ่ะ กดใหม่ เอาต่อยไปก็ได้มา ตัวใหม่ สีม่วงครับ โอ้ ยุง
来なさい、あんたたち。
โอ้ย มาทำไมอะ ไม่เอา ไปไกลๆเอาตัวใหม่ มูชิริว ฮีโร่คลาส A อันดับ4มูชิริวจงมา โอ้โห แฮมเมอร์เฮด แม่งเอ้ย ต่อให้มันจะเป็นตั๋วฟรีเนี่ย ผมก็อยากให้มันออกนะเว้ย คือแบบ ไม่อยากเปิดนาน ขี้เกียจ <laughs> มาครับ มันจะออกไหมวะ ไม่ออก โอเค รอบนี้ยังไง ย้ายผมต้องเปิดจนหมดเลยเนี่ย อีก646ใบเนี่ย <laughs> ไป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  มาหน่อยเหรอวะ โอ้โห เออัง นี่ถ้าผมไม่กดข้ามในคลิปต้องนานแน่ๆเลย คลิปต้องนานแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย <laughs> กดต่อยอ่ะ ใช่ไหม ถ้าเรากดต่อยมา อันนี้ผมกดข้ามไง พอรู้แล้วไงว่ามันต้องเกลือแล้วแบบ ต้องกดข้ามเอา ไม่งั้นคลิปจะนานมาก ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย โอ้โห จีนัท ไม่มาเหรอวะ ทำไมนายไม่มาล่ะ ตัวอื่นเข้ามากันจะทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย SR เนี่ย เฮ้ย ก่อนที่จะมีผู้บาดเจ็บมากขึ้น ต้องกำจัดภัยพิบัติให้สิ้น น่าจะใช่นะ ซามูไรบูช <laughs> มาแล้วครับ สว่านซามูไร นะครับ หรือบูชิริว นะครับ หรือซามูไรบูชแล้วแต่จะเรียกแล้วกัน มา ได้ไปนะครับ แอคหล่อไปที พอครับ หยุดเปิด เหนื่อยครับ <laughs> โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกดดูหน่อย
何それ、
นี่นะครับ สว่านซามูไรนะครับหรือบูชิริวนะครับ ตัวใหม่ ผมได้ไปแล้ว โอ้โห กว่าจะกดออก นะ เหนื่อยเหลือเกิน นะครับ ก็ได้มาแล้วได้มาก็ไม่รู้จะใช้หรือเปล่านะดูคอมโบแป๊บหนึ่ง นี่นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ได้มาแล้วผมสำหรับเจ้าบูชิริวนะครับ หรือสว่านซามูไรนะ ก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะ ไปแล้วครับ